ทุกอย่างเริ่มต้นในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งในแถบมิดเวสต์ ที่ซึ่งแมรี่หญิงวัยกลางคนที่มีจิตใจดีงาม และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทำงานเป็นครูท้องถิ่นที่ทุกคนรัก เธอมีชีวิตที่ไม่ซับซ้อนอาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆ แต่อบอุ่น ที่เต็มไปด้วยความทรงจำจากประสบการณ์การสอนหลายปี และคอลเลกชันหนังสือที่ถูกอ่านจนยับเยิน บ่ายวันหนึ่งชีวิตของแมรี่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง การพบเจอโดยบังเอิญนำพาเธอไปยังศูนย์ดูแลเด็กกำพร้าท้องถิ่น ที่ซึ่งเธอได้พบกับเจคอบเด็กชายวัยเจ็ดขวบเชื้อสายแอฟริกัน อเมริกัน ที่มีดวงตาสดใสรอยยิ้มเจิดจ้า และความรักในชีวิตที่ติดต่อได้ง่าย บางสิ่งในจิตวิญญาณของเจคอบดึงดูดใจแมรี่ทันที แม้ว่าสังคมจะเต็มไปด้วยข้อห้าม และอคติที่ฝังรากลึก แต่เธอรู้สึกถึงแรงผลักดันอันลึกซึ้งที่จะต้อนรับเด็กชายคนนี้เข้ามาในชีวิตของเธอ ด้วยความตระหนักถึงความรับผิดชอบอันหนักหน่วง และความซับซ้อนของการรับเลี้ยงเด็กข้ามเชื้อชาติ แมรี่ไม่ได้ตัดสินใจอย่างผลีผลาม เธอครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งพิจารณาถึงอคติทางเชื้อชาติที่เจคอบอาจเผชิญ และข้อจำกัดของตัวเองในฐานะหญิงโสด แต่ความมุ่งมั่นของเธอไม่เคยหวั่นไหว ความเห็นอกเห็นใจของแมรี่นั้นมาพร้อมกับความกล้าหาญ ความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในความยุติธรรม และความมุ่งมั่นที่จะมอบชีวิตที่สมควรแก่เจคอบ บ้านของแมรี่ที่เคยเงียบสงบ และเต็มไปด้วยความสงบ เริ่มดังก้องไปด้วยเสียงหัวเราะ และความกระตือรือร้นแบบเด็กๆ เมื่อเจคอบย้ายเข้ามาอยู่ด้วย ทั้งสองกลายเป็นครอบครัวที่ไม่ธรรมดา สร้างความสนใจในเมืองเล็กๆ และก่อให้เกิดเสียงซุบซิบในชุมชนที่แน่นแฟ้น แต่แมรี่ไม่สนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เธอเลือกที่จะมุ่งเน้นไปที่การเลี้ยงดูเจคอบ มอบความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และสภาพแวดล้อมที่มั่นคง สองสิ่งที่ขาดหายไปจากชีวิตของเขา การยอมรับมรดกทางวัฒนธรรมแอฟริกัน อเมริกันของเจคอบ กลายเป็นส่วนสำคัญในความมุ่งมั่นของแมรี่ เธอเรียนรู้ปรับตัวและเติบโตไปพร้อมกับเจคอบ โดยตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งนี้ต่ออัตลักษณ์ และความภาคภูมิใจในตนเองของเขา แน่นอนว่ามีความท้าทายการเลี้ยงดูเด็ก โดยเฉพาะจากพื้นเพที่แตกต่างทางเชื้อชาติ เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค แมรี่ตระหนักว่าความรักที่เธอมีต่อเจคอบ ต้องเป็นเกราะป้องกันเขาจากอคติทางเชื้อชาติ และเป็นแสงสว่างนำทางให้เขาเผชิญกับความซับซ้อนในชีวิต แม้จะมีพื้นเพที่เรียบง่าย และทรัพยากรที่จำกัด แมรี่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้เจคอบได้ชีวิตที่สมควรได้รับ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ เช่น การให้เขาได้รับการศึกษาที่ดี และอาหารที่มีประโยชน์ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ เช่น การยืนหยัดต่อสู้กับอคติทางเชื้อชาติที่เขาเผชิญ เธอกลายเป็นผู้พิทักษ์ผู้สนับสนุน และแหล่งพลังที่ไม่เคยหวั่นไหวของเขา การตัดสินใจรับเลี้ยงเจคอบทำให้แมรี่ก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่คุ้นเคย โลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายที่น่ากลัวแต่ก็เต็มไปด้วยความรักที่ไร้ขอบเขต เรื่องราวเริ่มต้นที่นี่ณทางแยกของการรับเลี้ยงและการเปลี่ยนแปลง และทุกวันที่ผ่านไปการตัดสินใจของแมรี่เริ่มเปลี่ยนแปลงไม่เพียงแค่ชีวิตของเจคอบ แต่ยังรวมถึงชีวิตของเธอเองด้วย เมื่อเจคอบเติบโตจากเด็กชายสู่วัยรุ่น ความหลงใหลในบาสเกตบอลของเขาก็เริ่มเผยออกมา ตอนอายุสิบขวบเขาค้นพบความตื่นเต้นในการเลี้ยงลูกบาสบนพื้นคอนกรีตในสนามโรงเรียน จังหวะและความสง่างามของการเลี้ยงบอล และความตื่นเต้นเมื่อยิงลูกเข้าห่วง พรสวรรค์โดยธรรมชาติของเขาชัดเจนไม่แพ้ความสุขของเขา และเกมนี้กลายเป็นส่วนสำคัญของเขา สะท้อนจังหวะของหัวใจของเขา แมรี่แม้จะเข้าใจกีฬานี้เพียงเล็กน้อย แต่ก็ทุ่มเทให้กับมันด้วยความรักที่มีต่อเจคอบ และความมุ่งมั่นที่จะบ่มเพาะพรสวรรค์ของเขา เธอนั่งดูเกมของเขานับไม่ถ้วน ทนแดดลมและความหนาว กลายเป็นภาพที่ไม่เคยขาดจากข้างสนาม เสียงเชียร์ของเธอดังที่สุดการปรบมือของเธอเต็มไปด้วยพลัง และความเชื่อมั่นในตัวเจคอบนั้นแน่วแน่ที่สุด อย่างไรก็ตามการเดินทางของเจคอบไม่ได้ปราศจากอุปสรรค เมืองเล็กๆในแถบมิดเวสต์ที่พวกเขาเรียกว่าบ้าน ไม่ได้รอดพ้นจากปัญหาการเหยียดเชื้อชาติ สนามบาสเกตบอลที่เคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขา มักกลายเป็นสนามรบที่ทักษะของเขาถูกด้อยค่า และเขาต้องเผชิญกับทัศนคติเหมารวมทางเชื้อชาติ คำเหยียดหยามและการตัดสินที่ไม่ยุติธรรม ดังก้องในหูของเจคอบทำให้เกิดเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยในตัวเอง และการต่อสู้กับอัตลักษณ์ของเขา ท่ามกลางความท้าทายทางสังคมเหล่านี้แมรี่คือสมอของเขา เธอเสริมสร้างความยืดหยุ่นให้เจคอบ สอนให้เขายืนหยัดท่ามกลางคำเยาะเย้ย และตระหนักถึงพลังแห่งคุณค่าในตัวเอง เธอทำให้เขารู้ว่าพรสวรรค์และตัวตนของเขานั้นกำหนดตัวเขา ไม่ใช่เชื้อชาติของเขา เมื่อเจคอบต่อสู้กับอัตลักษณ์ของเขา แมรี่ช่วยเขาสร้างสะพานเชื่อมระหว่างรากเหง้าแอฟริกัน อเมริกัน กับชุมชนที่ส่วนใหญ่เป็นคนผิวขาวที่พวกเขาอาศัยอยู่ แต่ความท้าทายยังคงมีมาเรื่อยๆ โรงเรียนมัธยมกลายเป็นเวทีที่ยากลำบาก ทัศนคติเหมารวมยิ่งฝังรากลึก การเหยียดเชื้อชาติยิ่งชัดเจน เจคอบต้องเผชิญกับความขัดแย้งระหว่างความปรารถนาที่จะเป็นที่ยอมรับ และความจำเป็นที่จะต้องซื่อสัตย์ต่อตัวตนของเขา พรสวรรค์อันโดดเด่นของเขาในสนามทำให้เขาได้รับการยอมรับ แต่ก็ดึงดูดความอิจฉาและอคติ ทุกอุปสรรคยิ่งจุดไฟในความมุ่งมั่นของเจคอบ ได้รับแรงบันดาลใจจากความแข็งแกร่งของแมรี่ เขาใช้ประสบการณ์ของเขาเป็นพลัง เปลี่ยนมันให้กลายเป็นผลงานในสนาม การเล่นของเขากลายเป็นคำตอบที่เงียบงันต่อทัศนคติเหมารวม เป็นคำแถลงที่หนักแน่นต่อต้านอคติทางเชื้อชาติ ทุกการกระโดดยิงทุกการเลี้ยงบอล กลายเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ของเขา ในการก้าวข้ามอคติ ในการเดินทางผ่านน่านน้ำที่ปั่นป่วนนี้ แมรี่ยืนเคียงข้างเจคอบเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา เธอช่วยให้เขาเข้าใจว่าอัตลักษณ์ของเขาไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นพลังและเขาไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง จากแมรี่เจคอบเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับอคติทางสังคม ด้วยความสง่างามความกล้าหาญและจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ ซึ่งค่อยๆหล่อหลอมเขาให้กลายเป็นไม่เพียงแค่นักกีฬาที่ไม่ธรรมดา แต่ยังเป็นชายหนุ่มที่ไม่ธรรมดาด้วย วัยรุ่นของเจคอบเต็มไปด้วยการเบ่งบานของพรสวรรค์ เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นนักบาสเกตบอลที่น่าเกรงขาม เขาพัฒนาความเข้าใจในเกมอย่างลึกซึ้ง ด้วยความคล่องแคล่วและความประณีตที่เกินวัย ทักษะอันโดดเด่นและความมุ่งมั่นของเขาทำให้เขาโดดเด่นในลีกท้องถิ่น ได้รับรางวัลและความเคารพจากเพื่อนและคู่แข่ง พรสวรรค์ของเด็กชายจากเมืองเล็กๆ ไม่ได้ถูกมองข้ามนาน ข่าวลือเกี่ยวกับความสามารถของเขากระจายออกไปนอกเมือง ดึงดูดความสนใจจากผู้ที่ชื่นชอบบาสเกตบอล และแมวมองทั่วทั้งรัฐ เด็กที่เคยเลี้ยงบอลด้วยใจในสนามชั่วคราว ตอนนี้พบว่าตัวเองกำลังแข่งขันในเวทีที่ใหญ่ขึ้น ชื่อของเขาถูกตะโกนโดยฝูงชนที่มากขึ้น เหตุการณ์สำคัญในเส้นทางของเจคอบคือการถูกเลือกให้แข่งขันในชิงแชมป์ระดับรัฐ นี่คือเกียรติยศเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความทุ่มเทของเขา และเป็นประตูสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่า เขาคว้ามันไว้ด้วยสองมือ ทุ่มเทพลังพรสวรรค์และจิตวิญญาณทั้งหมดลงในการแข่งขัน การชิงแชมป์เป็นการต่อสู้ที่เข้มข้นของทักษะความยืดหยุ่นและตัวตน และเจคอบพิสูจน์ความสามารถของเขาในทุกด้าน การชิงแชมป์ระดับรัฐยังเป็นเวทีที่ทำให้เจคอบแจ้งเกิด ผลงานอันน่าทึ่งของเขาดึงดูดสายตาของแมวมองจากวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ข้อเสนอทุนการศึกษาด้านบาสเกตบอลเริ่มหลั่งไหลเข้ามา แต่ละข้อเสนอยิ่งน่าดึงดูดยิ่งขึ้น ในจำนวนนั้นวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงด้านโปรแกรมกีฬา และความเป็นเลิศทางวิชาการโดดเด่น เจคอบได้รับการสนับสนุนและคำแนะนำจากแมรี่ ตัดสินใจรับข้อเสนอนี้ซึ่งเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตของเขา แม้จะมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นแสงสว่างของสปอตไลท์ไม่ได้ทำให้เจคอบหลงทาง เขายังคงยึดมั่นในรากเหง้าของเขา ในเมืองเล็กๆ และบ้านอันเรียบง่ายที่การเดินทางของเขาเริ่มต้น คำสอนของแมรี่เกี่ยวกับความถ่อมตัว และความกตัญญูยังคงดังก้องในใจเขา กำหนดการตอบสนองต่อความสำเร็จที่เพิ่งค้นพบ เจคอบมักพบว่าตัวเองอยู่ในสปอตไลท์ ความสำเร็จของเขาได้รับการเฉลิมฉลอง และการเดินทางของเขาได้รับการชื่นชม ทุกครั้งเขาจะเปลี่ยนคำชื่นชมไปให้แมรี่ ยกย่องเธอสำหรับความสำเร็จของเขา เขาพูดถึงการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องของเธอ ความเชื่อมั่นที่ไม่เคยหวั่นไหวในความสามารถของเขา และจุดยืนอันแน่วแน่ของเธอต่อต้านอคติทางสังคม ความสัมพันธ์ระหว่างแมรี่และเจคอบนั้นเหนือกว่าความสัมพันธ์ทั่วไประหว่างแม่และลูก มันเป็นผืนผ้าที่ทอด้วยความเคารพ ซึ่งกันและกันการต่อสู้ร่วมกัน ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และความกตัญญูอย่างลึกซึ้ง เมื่อจบการศึกษาจากวิทยาลัยการเดินทางของเจคอบก้าวไปอีกขั้น พรสวรรค์อันน่าทึ่งและความทุ่มเทในช่วงปีวิทยาลัย ดึงดูดความสนใจจากทีมงานมืออาชีพ และเขาถูกดราฟต์เข้าสู่หนึ่งในทีมบาสเกตบอลชั้นนำของสหรัฐ เด็กชายจากเมืองเล็กๆ ที่มีความฝันยิ่งใหญ่ ตอนนี้สวมเสื้อทีมมืออาชีพแบ่งปันสนามกับผู้เล่นที่ได้รับความเคารพมากที่สุด การเดินทางของเจคอบจากสนามเล็กๆ ในบ้านเกิด สู่เวทีอันยิ่งใหญ่ของบาสเกตบอลอาชีพ กลายเป็นเรื่องราวของความมุ่งมั่นความยืดหยุ่นและชัยชนะ เมื่อดาวของเจคอบส่องสว่างชื่อเสียงของเขากระจายไปทั่ว ทักษะอันน่าทึ่งของเขาผสมผสานกับรากเหง้าที่ถ่อมตัว และการเดินทางที่สร้างแรงบันดาลใจ สัมผัสหัวใจของผู้คนนับล้านทั่วประเทศ เขากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่น และการอุทิศตน แฟนๆสวมเสื้อที่มีชื่อของเขา นักกีฬารุ่นเยาว์มองเขาเป็นแบบอย่าง และผู้บรรยายยกย่องทักษะของเขา เรื่องราวของเขาที่เอาชนะอุปสรรค และทำลายทัศนคติเหมารวม ถูกเล่าขานซ้ำแล้วซ้ำเล่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับไม่ถ้วน ในทุกการสัมภาษณ์ทุกการปรากฏตัวต่อสาธารณะ เจคอบย้ำถึงความสำเร็จของเขาให้กับการสนับสนุนที่ไม่ยอมแพ้ของแมรี่ เขายกย่องเธอว่าเป็นเสาหลักของการเดินทางของเขา แสงสว่างที่นำทางเขาผ่านพายุ เขาเล่าถึงความกล้าหาญความมุ่งมั่น และความเชื่อมั่นในความสามารถของเขา ที่ทำให้แมรี่เป็นวีรสตรีที่แท้จริงเบื้องหลังความสำเร็จของเขา ในจุดสูงสุดของอาชีพอันรุ่งโรจน์ เจคอบพบว่าตัวเองอยู่ในใจกลางของสนามที่เต็มไปด้วยผู้คน เสียงเชียร์ของฝูงชนดังก้องไปทั่วสนาม แต่คืนนี้ไม่ใช่แค่เกมหรือชัยชนะทั่วไป เจคอบวางแผนบางอย่างที่ใกล้ชิดกับหัวใจของเขา แผนที่จะตอกย้ำความกตัญญูและความรักที่มีต่อผู้หญิงที่เปลี่ยนชีวิตของเขา เมื่อเสียงนกหวีดครึ่งเวลาดังขึ้น เจคอบส่งสัญญาณให้ใครบางคนที่ขอบสนาม ฝูงชนเงียบลงเมื่อแมรี่ผู้หญิงเรียบง่ายที่ดูเหมือนจะตื่นตระหนกเล็กน้อย เดินมาหาเขาด้วยสปอตไลท์ที่ส่องมาที่ทั้งคู่ เจคอบหยิบไมโครโฟนเสียงที่มักจะมั่นใจของเขาสั่นด้วยอารมณ์ เขาเริ่มเล่าเรื่องการเดินทางของเขา เล่าถึงเมืองเล็กๆบ้านที่เรียบง่าย และผู้หญิงที่มีหัวใจกว้างใหญ่พอที่จะต้อนรับเด็กกำพร้าเข้ามาในชีวิต จากนั้นในช่วงเวลาที่จะถูกจารึกในใจของผู้คนนับล้าน เจคอบประกาศการก่อตั้งกองทุนทุนการศึกษา ทุนฝันของแมรี่ตั้งชื่อตามแม่ที่เขารัก เพื่อสนับสนุนเด็กด้อยโอกาสที่มีความหลงใหลในกีฬา เขาอธิบายว่าทุนนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความกตัญญูของเขา เป็นวิธีการให้เกียรติจิตวิญญาณของแมรี่ และเป็นหนทางในการขยายโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตของเขาให้กับเด็กคนอื่นๆ สนามกีฬาเต็มไปด้วยเสียงปรบมือ ผู้คนโห่ร้องให้กับเจคอบแมรี่ และการเดินทางที่สร้างแรงบันดาลใจของพวกเขา การประกาศของเจคอบไม่ได้เพียงแค่ให้เกียรติแมรี่ แต่ยังส่งข้อความที่ทรงพลัง มันนำเรื่องราวของการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมมาสู่แถวหน้า เน้นย้ำถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต มันย้ำเตือนถึงความสำคัญของความมุ่งมั่นพลังของความฝัน และความแข็งแกร่งในการท้าทายบรรทัดฐานทางสังคม เหนือสิ่งอื่นใดมันแสดงให้เห็นถึงผลกระทบอันน่าทึ่งของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ซึ่งแมรี่เป็นตัวอย่างด้วยการรักบ่มเพาะและเชื่อมั่นในเด็ก ที่ไม่ได้เกิดจากตัวเธอแต่เกิดในใจของเธอ ในช่วงเวลาอันน่าประทับใจนี้ ความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างเจคอบและแมรี่ กลายเป็นคำยืนยันต่อสาธารณะที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับล้าน เขาใช้ความสำเร็จของเขาไม่เพียงเพื่อตอบแทน แต่เพื่อให้เกียรติผู้หญิงที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ การกระทำของเขาที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความกตัญญู แสดงให้เห็นถึงพลังที่แท้จริงของการเดินทางของเขา การเดินทางที่เริ่มต้นด้วยลูกบาสเกตบอล และความฝันของเด็กชาย ในเมืองเล็กๆในแถบมิดเวสต์ และนำไปสู่เกมที่ถ่ายทอดสดทั่วประเทศ ที่ซึ่งเขาได้ยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์แห่งความยืดหยุ่นความกตัญญูและความรัก